สักครู่สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแจ้งข่าวชาวสตึกค่ะวันนี้เราได้รับแจ้งอุบัติเหตุ รถฟอร์จูเนอร์ ชนกับอะไรเหรอ ชนกับกระบะค่ะพลิกคว่ำติดภายใน มากี่ราย สองรายบอก
มันอาจจะชนกัน
อ๋อกระบะไปโรงพยาบาลแล้วเหลือฟอร์จูเนอร์ติดไฟในนะคะฟอร์จูเนอร์สีขาวทะเบียนอะไร คนที่ไหน คนที่ไหนฟ้า ฮะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยะวึก
โอ้ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยะวึก เบื้องต้นทราบว่าเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยะวึกค่ะตรงนี้เป็นที่เกิดเหตุสถานที่เกิดเหตุเป็นสี่แยกทางพาดชุมพลบุรีค่ะ เบื้องต้นทราบว่าเป็นผอ.โรงเรียนบ้านยะวึกค่ะบ้านยะวึก ได้ไหม สถานที่เกิดเหตุสี่แยกทางพาดชุมพลบุรีค่ะตรงนี้จะเป็นสี่แยกทางพาดชุมพลบุรีเบื้องต้นทราบว่าเป็นชายหนึ่งรายค่ะ เป็นผอ.ท่านผอ.โรงเรียนบ้านยะวึก ยังไม่ทราบชื่อนะคะยังไม่ทราบชื่อแต่เบื้องต้นทราบว่าเป็นผอ.ค่ะ ตอนนี้กู้ภัยกำลังทำการช่วยเหลือค่ะ ไปชุมพลบ่หรือไปสตึก เข้าชุมพลใช่ไหมคะโอเคจ้ะ ผู้ได้รับบาดเจ็บรู้สึกตัวค่ะถามตอบรู้เรื่องค่ะ ไหนรถกระบะ โอ้ไกลๆนู่นน่ะ ไกลโพด ขออนุญาตยืนอยู่ไกลๆนะ เน็ตค่อนข้างช้าค่ะเนื่องด้วยสภาพอากาศ ตอนนี้ช่วยออกมาได้แล้วค่ะกำลังจะนำส่งรพ.ชุมพลบุรี หยิบ
ไปหมดแล้ว
ขึ้นรถกู้ชีพใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ปิดได้ไหม
เอา แม่ท็อป ไฟฉายหาทรัพย์สินคนออกมาว่าใส่ถุงมือด้วยเด้อ พอ
โอ้ว่าจะคุยอ้อยกันว่า
มุดไปว่ะ
น้องชาย
ตอนนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บนำส่งรพ.ชุมพลบุรีแล้วนะคะผู้ได้รับบาดเจ็บ ช่วยเหลือออกมาได้แล้วค่ะ
ระดับไปทางพี่
สถานที่เกิดเหตุค่ะพิกัดทางพาดชุมพลบุรีค่ะทางพาดชุมพลบุรีตรงนี้ เบื้องต้นทราบว่าเป็นผอ.โรงเรียนบ้านยวึกค่ะ ชนกับรถกระบะค่ะตอนนี้รถกระบะคู่กรณีก็นำส่งโรงพยาบาลชุมพลบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
รับมาจันเดย์ เลยเฮ้ยแต่จอดจำเหมือนกันอยู่ตอนนี้ นี่มาจันแม่ เราจอเรียบร้อยเลยมันสั่งเลย ขึ้นมันชะลอจำมา วิลละมรอบ วิลเลยวิลละเมมเราอีก
เปิดได้ไหม
ปิดได้ไหม พูดอยู่บอกแล้วว่าอยากโอน
อะไร
ที่น้องฝึกค้างไว้
คนเดียว
ต้องทำไร ไปมัน
มาคันละคนมั้ง
ตอนแรก เห็นเขาเบิ้งส่งบ่มีสตินะ ได้ว่าสิปีนบอยหรือว่าเกิด ยังจะย่างนะ ว่าสิพี่ใครรถใครรถนั่นสิเด้
เน็ตช้า ถึงลมทำงานอยู่ดิ
เบ็ดมันยังไม่ตัดนะ
ใช่ไหม แล้วดับสวิตช์ไม่ได้บอก
ถ่ายแล้วฟ้าถ่ายไว้แล้ว ฟ้าถ่ายแล้ว
แล้วเอาอะไรตัด บาดเจ็บหนึ่งรายค่ะในรถฟอร์จูเนอร์ค่ะบาดเจ็บหนึ่งราย เป็นชายหนึ่งรายค่ะเบื้องต้นทราบว่าเป็นผอ.โรงเรียนบ้านเยวุกค่ะ ตอนนี้เราช่วยผู้ได้รับบาดเจ็บ ออกจากรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้นำส่งโรงพยาบาลชุมพลบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะปลอดภัยทั้งสองรายแล้วค่ะ สถานที่เกิดเหตุตรงนี้เป็นสี่แยกชุมพลบุรีอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะตรงนี้เป็นสี่แยก ทางพาดชุมพลบุรีค่ะ คู่กรณีจอด อะไร
ไอ้บอกบอก ไอ้เคยอยู่ไอ้ยังบอก
เอา มองนึกว่าไอ้หมูปิ้งมาด้วย
หนีมาเที่ยว
ตอนนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บนำส่งรพทั้งสองรายแล้วค่ะ นำส่งรพทั้งสองรายแล้ว สถานที่เกิดเหตุตรงนี้จะเป็นสี่แยกทางพาดชุมพลบุรีค่ะสี่แยกทางพาดชุมพลบุรีเบื้องต้นทราบว่าเป็นผอท่านผอโรงเรียนบ้านเยาเวิร์กค่ะ ตอนนี้ได้ช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้อยู่ระหว่าง เก็บกู้ซากรถค่ะ ปิดเลยไหม ปิดเลยไหม
เราจะ14แล้ว
ฮะ
เราจะ14แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเรายกเขาจัดการเอง เดี๋ยวไม่ใช่หน้าที่เรา เดี๋ยวเรายกเขามาจัดการเองเลยมากครับ ครับ ครับ ทีไรก็เจอมีแต่เคสหนักๆเลยผมนี่ ถ้าเพียงเลย สวัสดีครับไม่เจอกันนะโอ้ยเจอแต่เคสหนักๆเองว่ะ ไม่เคยมีเจอเคสเบาอีกเดียวโอ้ยต้องรู้จักซ้ำโอ้โห
อัดเลย
อ๋อคู่กรณีญาตินำส่งเอง
ขั้นแรก จากกู้ภัย08สามารถนำผู้ขับขี่รถฟอร์จูเนอร์ ซึ่งเป็นคนขับออกด้านทางประตูหลัง
มาโดยการเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้ ทางด้าน
กู้ภัยรับดำเนินการนำส่งรพ
รอไว้เพื่อที่จะ
คู่กรณีเป็นญาตินำส่ง
วังกูด standby เครื่องตัดถ่างค่ะพร้อมทุกสถานการณ์
โรงพยาบาลโรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลครับ
เจ็บแรงไหม ในฟอร์จูเนอร์ถามตอบรู้เรื่อง
เรา14เนาะ
ไป
ก็เดี๋ยวเขาวางสั่นก็เลยมาเบิ่งวัน
คนหล่อครับคนหล่อ
ตอนนี้เราได้ช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บนำส่งรพเป็นที่เรียบร้อยนะคะต้องขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานกู้ภัยวังกูดค่ะแจ้งข่าวชาวสตึก ตอนนี้เราได้ช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บนำส่งรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเบื้องต้นทราบว่าเป็นท่านผอ.โรงเรียนบ้านยะวึก คู่กรณีญาตินำส่งเองค่ะคู่กรณีญาตินำส่งเอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราเดินหน้าไปต่อเรื่องข้างหน้าเลย